มันจะไปกัด
อย่าทำน้องนะไม่เอาขนมมาให้น้อง ใช่ไง
แต่เมื่อกี้นี่
ใช่เอาเมื่อกี้ไม่กินอันนี้เหรอ
เอาให้เนี่ย
ไม่กินเหรอพี่เมื่อกี้อันนี้อะไร
นะแต่นี่มันหัวน้องมันเอาเลย
นมเหรอ ตังตัง ตังตัง มานี่มา
อยู่ข้างในหรือข้างนอก
ข้างในนี่ เอาเหรอ
จริง
ตอง เอาลูกไป
ว่าอุ้ม ไหน
เอาตองเอาไหม
ดูน้ำตาอยู่ตา
กี่ทำไมกี่เอาไหม กี่ก็ไม่เอาแตกเอาไหม ตังตังเอาไหม
มันคาบไปไหนแต๊ก
โอ้ย ดีนะนี่ยังงับแบบว่า ตองเอาไหมเอาตังตัง เก่ง <laughs> เอา เด็กอย่าไปใกล้เขานะเด็ก เอาอันนี้อยากกินเหรอไม่อยากกินเหรอเอา
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ อุ้ย ดูไอ้ตองกินจริงหรือเปล่า กินจริงหรือเปล่า
ไปวางให้ลูกมันเนี่ย
<laughs> ไปวางให้น้องแย่งเฉยๆเหรอ กินจริงไหมน่ะ เอาตังๆอ่ะ เอาแจ๊กอะ ดูไอ้ตองก่อนกินจริงเปล่า เออกินจริงอยู่ อุ้ย โหนี่ก็ฉกเอาอย่างเดียวเลย เขาให้กินกี่อันเนี่ยลูก อ่ะพี่ตังตัง อ่ะ รสนม รสนมอะไรวะอ๋อ Chicken and Milk มีไก่ด้วย ตองอ่ะอันเดียวอ่ะยังกินไม่หมดเลยอ่ะดูดิคนอื่นเขากินไปตั้งกี่อันแล้ว โอ้ยแล้วทำไมชายกลางไม่มาเนี่ยเออ แล้วพี่บุ้งกี่ไม่กินอันนี้เหรอลูกเพราะพี่บุ้งกี่กินแต่อัน แท่งๆเหรอเมื่อเช้าพี่บุ้งกี่กินไปแล้วใช่ไหม เฮ้ยพี่บุ้งกี่นี่
เห็นแค่นี้มันนอนแทะอะไรอยู่บนนี้มันสองตัว
ใคร
ไอ้อ้วน
แท้อะไรล่ะอ้วน
ไอ้ตัวอื่นไม่เห็น
ไอ้จะไปจะไปจะไป ตั้งตั้ง ตั้งตั้ง จุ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  ปะปะ
ฝนจะตก
อ่ะให้อีกคนละอันนะลูกนะเอ้ยแต๊ก ติดตา กินยังไง ไหนมานี่แต๊ก เอาหลุดแล้ว เอาคนละอันนะทีนี้นะ ตองมา ตองมาลูกมา ตองเอาไหม อ่ะ ตังๆ คนละอันแล้วพอนะ แต๊ก อ่ะ ตัวเล็ก โอ้ ตัวเล็กอันนี้โอเค อ่ะ ตองอ่ะ อ่ะ ไม่อยากลุกเหรอ เก่งมาก พี่โอปอก็สองอันในบ้าน ไม่รู้กินหรือเปล่า ต้องเข้าไปดู บายบาย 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 ตังๆ บายบาย บายบาย